ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังจะออกเดินทางนะฮะเป็นการไป ของพวกเราครั้งแรก
ครับผม
นะฮะเสือพาไปนายโพธิเอ๊ะทำไมชื่อมันพ้องมันพอดีเลย
เสือ ในพระเสือพาไปในโพธิ
<laughs> เสือพาไปนายโพธินะฮะกำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับ
ยายสมอนเมื่อไรจะไปเนี่ย
นายสมอนเดินกลับไปกลับมา3 รอบแล้วนะฮะ
โอ้ยคือรอนี่รอยายสมอนคนเดียวเลยนะ FC เขาไป
แล้วแกเดินไปไหนเองนะ
รถพ่อฟื้นไปเป็นชั่วโมงแล้ว
เออ
ค่อยละเมอย
ลาแล้วนะ ลาแล้วนะ
ใจให้นะคะ
bye bye เพื่อนๆทุกคน
ใครไม่ไปถือว่าตกเทรนนะ
จากปากพี่มนานะครับ
ใครไม่ไปถือว่าตกเทรน
ใครไม่ไปตกเทรน
ถ้าใครไม่หลงก็ถือว่าตกเทรนอีกเหมือนกันใช่ไหม
ใครไม่หลง
ต้องหลงใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าเราจะต้องหลงถึงจะ in trend นะฮะเพราะเขาไปกันหลงมาทุกคนนะครับ
โอเค ต้องหลง
ถ้าไม่หลงไม่ in trend ใช่ไหมต้องหลงนะฮะ
ก่อนนะครับ
ถ้าอยากรู้ว่าบริเวณนั้นมีนาเกลือจริงไหมต้องไปให้ถึงนาเกลือ
เอาละทีนี้
ผมก็ตกใจเหมือนกันมีนาเกลือจริงนะ มีนาเกลือจริง
ต้องแวะไปกิน
ไปหลงทางก่อน
นี่ต้องแวะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านลักเล่ครับ
กุดเรือคำ
กูจะขึ้นเรือคำ
กินไก่จัง
<laughs> ตอนนี้เราเริ่มมีแววแล้วนะฮะว่าจะลงนะฮะจากที่ฟังเขาพูดมานะครับ
แมงกะพรุนบอกว่าไงนะแล้วจะปิดเสียงทำไม
วันนั้นเรา4 ชั่วโมงครับเราเดินทาง9 โมงนะ
ตอนนี้กี่โมงครับ
ประมาณกี่โมง
6:53นะครับ
ออก
ได้เลิกยามออกกี่โมงครับ
ฮะ
ออกจะออกกี่โมง
ก็ตอนแรกเราตั้งไว้ที่ 6:49 ตอนนี้ 6:53 เลทไปแล้ว4 นาทีนะฮะ
ไม่ใช่6 โมงนะเนี่ย
6 โมงใช่ไหม
ใช่ ไป
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะไปหลงด้วยกันสับตะไคร้ใบมะกรูดจุดกระดิ่งปิ้งเกียนาแซ่คิดอีกนึงให้พออ้อจักรจันทร์เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
คาดว่าเราก็จะต้องหลงเลยนะครับจะได้ in trend เนาะทุกคนนะครับ
ผมอ่ะโอเค
ไปนาเกลือนะคะ
ไม่หลง
เอา ตกลงให้หลงหรือว่าไม่ให้หลงเนี่ย ทำไมอวยพรเราดีจังเลย บอกขอให้หลง
โชคดีทุกคน
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันค่ะ
โอเคทุกท่านเดี๋ยวเดินทางก่อน
โอ้โหทุกคนดูทะเลหมอกนะฮะ งามมากเลยนะครับป๊าด
คนพาเราจะไปหลงหรือไม่หลงก็
รู้เลยว่าทำไมเวลาคนขับรถเส้นนี้ต้องขับเร็ว วิวมันสวย
ต้องขับช้าหรือเปล่า
ไม่คือมันก็แบบว่าเขาหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งไง ฟูบเข้าไปนะทุกคนนะเห็นไหมครับดูทะเลหมอกนะฮะ ดูดูดูนะฮะอื้อหือ
โอ้ภูเหล็กไฟนะคะภูเหล็กไฟ ภูเหล็กไฟเด้อพี่น้อง โอ้
ตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับผมนะครับ
ภูเหล็กไฟค่ะ โอ้สวยมากเลย
นะถ้าหลงมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ไปหลงกันมาหมดแล้วนะฮะ
สวยมากนะคะภูเหล็กไฟ
ถึงเราจะ ไปครั้งแรกนะครับ เราเพิ่งไปครั้งแรกนะเป็นเรื่องปกติที่มันจะหลงนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ลงมาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้ดูทะเลหมอกนะคะภูเหล็กไฟนะคะ
สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์นะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณานะครับ
สวยงามมาก ตลอดสายเลยนะคะนี่ทะเลหมอกนะคะ
สวัสดีครับ
เหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ